สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับรายการ Speed Race Truck อย่างที่บอกว่าในหลายๆครั้งเนี่ยผมอยู่สนามแข่งบ้างผมอยู่ในเทพนครบ้างไปสัมภาษณ์คนแข่งนักแข่งนะครับเจ้าของกล่องแม้กระทั่งหัวหน้าทีมวันนี้อีกแนวหนึ่งนะครับก็คือคนที่เป็น Factory เป็นโรงงานเป็นดีไซน์ผู้ผลิตทำของสวยๆให้นักแข่งเขาใช้กันนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราต้องมาคุยว่าเขาคือใครแล้วก็เดี๋ยวเห็น product แล้วคุณจะต้องร้องอ๋อเพราะว่าในหนังสือ Speed Race หนังสือ Race Truck เองก็ดีนะครับมี product เหล่านี้ขึ้นมาเยอะมากเกิดมาเยอะบ้างแต่เรามาดูว่าของอะไรที่มันทำจาก Made in Thailand แล้วมันส่งออกเนี่ยมันเจ๋งยังไงกับคุณโอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณโอนี่คือ product ยี่ห้ออะไรนะ
อ่า Maker Bike ครับ
Maker Bike ทำไมมัน bike อ่ะเออพี่ถามหน่อย
เอ่อเดิมทีครับแบรนด์เนี้ยเราเป็นแบรนด์ทำอะไหล่มอเตอร์ไซค์แต่เป็นแบรนด์ที่ส่งออก
อือฮึอือฮึ อือฮึ
นะฮะไม่ได้ขายในประเทศ
ครับ
นะครับวันหนึ่งเรามีโปรเจกต์ขึ้นมาว่า เมื่อเมษาที่ผ่านมาผมมองว่าเฮ้ย กระบะมันโต
เฮ้ยนี่คุณเพิ่งเมษานี่เองเหรอ
เมษาครับ
เดี๋ยวนะกี่เดือนเนี่ยเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
ครับ
แต่แต่พี่เห็นงานของคุณเยอะมากเลยอะ
ครับก็คือหนึ่งเราผลิตเอง
ครับ
นะฮะไม่ได้นำเข้าจากจีนผลิตเองร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ เดี๋ยวคุณโอขายอะไรบ้างขายตอนนี้มีอะไรบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่า
นะครับ โอ้โหเอ่อ ผมว่าน่าจะครบทุกรุ่นนะ
ในห้องเครื่องเปลี่ยนอะไรได้บ้างเอาท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าอย่างเงี้ยที่มาโชว์พี่นี่คืออะไร
อ่าตัวนี้เป็น All New ฮะ D-Max All New
เดี๋ยวนะดีแม็กเอาเนี้ยที่เพิ่งออกเนี่ยนะ
ใช่ครับ
นี่คุณคุณใส่ตรงไหนเนี่ย
อ่าตัวนี้เป็นยึดแบตเตอรี่ครับจะเป็นงานสร้าง
โอ้ท่านผู้ชมครับขออนุญาตแกะได้ไหมเนี่ย
ครับเชิญครับ
แกะแล้วพี่ไม่คืนนะ
อ๋อยินดีครับพี่
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับ เฮ้ยทำแพ็กเกจดูดีด้วยนะ
ครับ
พี่สังเกตหลายๆคนแล้วคนที่ทำแพ็กเกจแบบนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยคุณส่งออกทั้งนั้นเลย
ครับถูกต้องครับ
แล้วนี่คุณจะส่งออกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่าจริงๆตอนนี้ออกแล้วครับต่างประเทศ
มีอะไรบ้างครับ
อ่าหลักๆเลยตอนนี้ก็ไปมาเลเซีย
ครับ
อินโด
คือพูดง่ายประเทศที่ใช้กระบะเหมือนเรา
ใช่ครับแล้วก็บรูไน
โอ้โหท่านผู้ชม นี่คือชิ้นงานนะครับโคตรเบา แล้วก็โคตรดี นะครับผู้ชมคือดูชิ้นงาน นะครับแต่ช่างอ่าเดี๋ยวตากล้องเราดูนิดนึงแล้วก็อันนี้น็อตน็อตอะไรอ่ะเป็นน็อตอะไรแถมให้
อ่า เป็นน็อตที่ยึดประกอบครับ
อืม
ครับ
แถมน็อตให้ด้วย
ครับก็คือหมายถึงว่าใครก็ติดตั้งได้ครับ
เฮ้ยนี่คุณหมายถึงว่ามาถึงปุ๊บ ถอดใส่ได้เลย
ใช่ครับนั่นคือคอนเซปต์เลยครับ
เฮ้ยพี่มีรถอยู่คันหนึ่งคุณทำให้สวยๆได้ป่ะ
ยินดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะท่านผู้ชมมีรถจริงๆมันอยู่ในสภาพพร้อมแข่งรถคันนั้นคือตั้งแต่ซื้อมา เอาจริงๆเราต้องการจะทำเป็นรถ service ของทีมงานตั้งแต่ซื้อมาเปลี่ยนกล่องใส่นู่นใส่นี่ยังไม่เคยขับเลยเพราะยังไม่สะใจ
ครับ
รถคันนี้คือยังไม่เคยขับแล้วนี่บีมสรันยูบอกว่าพี่บีขอไปใช้เถอะจะไปลากเรือจะไปใช้ในชีวิตประจำวัน
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ต้องต้องเต็มนิดหนึ่งและอันนี้อะไรอันนี้
อ่าตัวนี้เป็น
เหมือนฝาครับ
all new เหมือนกันครับเป็นฝาวาล์วตัวบน
ฝาวาล์วตัวบน
นะครับซึ่งลักษณะเราดีไซน์จะอ้างอิงจาก standard เป็นหลัก
อืม
นะนั่นคือรูระบาย
ครับ
ปกติเจ้าอื่นจะไม่ค่อยมีหรือแบรนด์อื่น นะ
ให้คุณมีรูระบายด้วย
ใช่ครับนี่คือคือสำคัญนะตัวนี้
นี่ทำเป็นนะเนี่ยทำเป็นนะเนี่ยอันนี้คือฝา
ครับ อ่าตัวนี้ฝาปิดน้ำมันเครื่อง
ฝานั้นเป็นแพงไหมฝาตอนนี้
อ่าราคาขายหกร้อยกว่าบาทครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าติดยี่ห้อ ว่ายี่ห้อญี่ปุ่น ส้นตีนอะไรก็ได้อันนี้จะกลายเป็น สองพัน
ครับ
ถึง สามพัน บาทผมไม่บอกนะยี่ห้ออะไรแต่จริงๆแล้วผมจะเห็นว่าเขาก็แปะกาวงานเหมือนกัน
ครับ
สามพัน ทันทีนะครับหกร้อยกว่าบาทนี่ราคาขายเหรอ
ราคาขายครับ
โอ้ยน้องใช้ได้ราคาคุณราคาคุณผ่านแล้วนี่อะไรครับ
เอ่อตัวนี้เป็นยึดหูหม้อน้ำของอ่าเชฟวี่ตัวใหม่ สองพันสิบสอง
โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ งานค่อนข้างดีพี่ถามนิดนึงแล้วใครดีไซน์ให้
อ๋อผมดีไซน์เองครับ
น้องเป็นอาร์ตเหรอ
อ่าครับประสบการณ์มากกว่าครับพี่ที่ทำทำเกี่ยวกับวงการทั้งเจ็ตสกีผมก็ทำส่งออก
อ่าฮะอ่าฮะ
โมไซค์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับอาชีพดั้งเดิม
อ่าฮะ
แล้วก็มากระทั่งรถยนต์
ท่านผู้ชมครับ เมเกอร์ อันนี้คือตัว ปกติมันจะเป็น เป็นเหล็กดำๆ
ใช่ครับใช่ฮะ
ใช่ไหม ดูเก่าๆหน่อย
ตัวนี้เราจะดีไซน์เป็นสองชิ้นนะครับเป็นสี two-tone
อืม
ครับ ก็คือสองชิ้นนี้จะวางต่อกันนะฮะจะถอดน็อตออกวางโป๊ะ
ครับ แล้วก็อันนี้ก็ยึดข้าง
ใช่ฮะถูกต้องครับ
ที่ถามนิดหนึ่งงานพวกนี้คุณขายราคาเนี้ยคุณจะเหลืออะไรเนี่ย
ก็พออยู่ได้ก็โอเคแล้วครับ
คุณเน้นปริมาณหรือเปล่า
ไม่ครับงานผมผลิตไม่เยอะ ห้าร้อยชิ้น
นี่มันงาน ซี เอ็น ซี งาน laser cutting ทั้งนั้น
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับอย่างดูยกตัวอย่างตัวนี้คือ ของเราใช้เลเซอร์โรงงานเรามีครบหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงชุบเอง ซี เอ็น ซี เองแม้กระทั่ง laser mark ของผมทำครบวงจร
ตอนแรกตกใจน้องเขาเดินเข้ามานึกว่าเจ้าพอดีมีน้องชายอยู่คนหนึ่งชื่อเจ้าวิทย์
ครับ
ไอ้เจ้านั่นก็คือ X Speed
ใช่ครับ
นะครับหน้าตานี้อือหือ เดี๋ยวเวลาคุณไปขายของเยอะๆเนี่ยคุณมันมีคนหมั่นไส้คุณเนี่ยเวลาใครเขาจะมาคุณบอกไม่ใช่ครับผมชื่อวิทย์
ครับ
คุณปลอดภัยแล้วเดี๋ยวพี่จะเอารูปเจ้าวิทย์มาลงใช่ไหมจะได้โดนยิงผิดตัว
ครับ ครับถูกต้อง
พี่ถามนิดนึงแล้วพอคุณเข้ามาสัมผัสวงการกระบะเนี่ยสินค้าคุณเนี่ยคุณคิดว่าถ้าคนจะขายของ
ครับผม
คนจะโตเร็วๆคนใช้ของคุณเยอะคุณจะต้องจะต้องยังไง จะต้องทำสินค้าแบบไหนมาขาย
อ่า นะครับเริ่มเริ่มจากหลักการตลาดก่อน
อ่ะจุดเด่นคุณเออ
หนึ่ง หนึ่งผมชัดเจนในตัวเมกะไบต์นั่นคือแบรนด์เราจะแบ่งเขตขายชัดเจน
อือฮึ
นะฮะจะไม่มีการทับทับเขตกัน
อือฮึ
นั่นหมายความว่าคุณอยู่โซนนี้คุณจะขายโซนนี้
อือฮึ
คุณอยู่โซนนี้คุณขายโซนนี้จะไม่มีว่าเอาลูกค้ามาเปิดทับกันนั่นคือนโยบายหลักต่างจังหวัดเรามีให้ทางเลือกสองอย่าง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ตัวแทนเราจังหวัดละหนึ่งคน
อือฮึ
นะสองเปิดในงบเท่านี้แต่คุณขายแค่ในอำเภอ
อือฮึ อืม
นะครับนั่นนั่นคือหลักการของเรา
ก็คือพูดง่ายๆคือ รู้นี่คือเรื่องการตลาดแล้ว
ครับ
ก็คือคุณแบ่งชัดเจนคุณมีลูกค้าแล้วเรื่องคุณภาพสินค้า
ครับ
นี่คุณการันตีได้ไหมเนี่ยผมใส่ใส่ไปแล้วหม้อน้ำไอ้เนี่ยแบตเตอรี่ผมไม่กระเด็น
อ๋อครับตรงนี้รับประกันครับด้วยวัสดุที่เราใช้เนี่ยเป็นอลลอยนะฮะหกศูนย์หกสาม material บางตัวเป็น
อืม
material นำเข้า นะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่บอกว่าเป็นเป็น product ตัวไหน
หกศูนย์หกสามตัวนี้มันก็ทำจักรยานได้ดิทำเฟรมจักรยานได้
ได้ครับ
แต่ตระกูลหกนี่คือถือว่าแข็งแล้วนะ
ก็ในระดับหนึ่งจะแบ่งซีรีส์มีห้ามีหกมีเจ็ด
อืมใช่อืม เพราะหกนี่คือท่านผู้ชมครับนึกภาพตามผมนะคือเฟรมจักรยานรุ่นในระดับกลางๆไม่ใช่ระดับล่างเนี่ยจะขึ้นต้นเฟรมได้ประมาณเบอร์หก นะครับแล้วก็ถ้าแพงๆเนี่ยก็คือเป็นเบอร์เจ็ดแล้วแต่แต่คือนี่คือถือว่าระดับที่เพราะเฟรมจักรยานจริงๆเนี่ยบางกิ๊บเลย
ใช่ฮะ ครับ
รับน้ำหนักและแบตเตอรี่ลูกนึงแค่สิบกว่าโลนี่แสดงว่านี่มัน
เหลือครับ
อันนี้เท่าไหร่อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้ขายอยู่เก้าร้อย
เก้าร้อย
ครับ
โอ้โห ลองตามนึกตามผมนะถ้าท่านผู้ชมทำหายอันที่เป็นเหล็กเนี่ยถ้าหายเนี่ยผมว่าต้องมี สองสามร้อย บาท
ใช่ฮะ
อันนี้เก้าร้อยบาท
ใช่ครับ
แล้วนอกจากตรงนี้ก็คือเห็นบอกว่ามีงาน ถ้าพี่อยากอยากสวยพี่ขับรถเข้าไปที่โรงงานได้เลยไหม เห็นบอกว่ามีทำแบบทั้งคันคอมพิวด้วย หรือว่าอันนั้นต้องต้องคุยกันเป็นต่างหาก
เอ่อ ต้องคุยต่างหากครับคือเรารับสร้างเฉพาะเฉพาะคลับอย่างยกตัวอย่างมีมีคลับเนี่ยอยากจะทำ
อืม อืม
ของ เราเขียนแบบให้จนเขาพอใจแล้วก็สร้างเป็น
อืม
prototype อย่างนั้นได้เพราะตอนนี้เราเน้นที่ดีเซลเป็นหลัก
อืม
นะครับ
อืมนี่คุณใช้เลเซอร์ทำหรือแบบแบบเบิบอะไรการยิงกัน
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับคือยกยกตัวอย่างแค่ฟอนต์เนี่ยคือเลเซอร์ต้องใช้พวกนี้เราจะเขียนโปรแกรมขึ้นมา
อ่า อืม อ่าเขียนขึ้นมาแล้วก็ตัดตามนี้
นะครับใช่ให้กัดตามนี้นะฮะ
อืม
ครับผม
นั่นก็หมายความว่าถ้าท่านผู้ชมคนไหน ตังเยอะ
ครับ
เอาพูดตรงๆคือเมื่อวานไปสัมภาษณ์ผมจะถามลูกค้าเลยว่าคุณขายของแพงไหมเขาก็บอกแพงเพราะว่าเขาบอกเขาของเขาดี
ครับ
ถ้าลูกค้าคนไหนตังเยอะเขาอยากได้เต็มๆโอ้จัดให้ได้ไหม
ได้ครับ
ต้องพูดด้วยตังเยอะด้วยนะเพราะว่านี่เป็นงานรายชิ้น
ใช่
แล้วคุณไม่ได้ทำไม่ได้ทำแบบไม่ได้โหล
ครับ make to order เลยครับ
ไม่โจเดอร์ ขายดีไหมพวกนี้
เอ่อชั่วโมงนี้การตอบรับค่อนข้างแรงครับ
อืม
ตั้งแต่เมษามาค่อนข้างแรง
เดี๋ยวจริงๆต้องฝากเนื้อฝากตัวไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าที่บริษัทก็จะมี Ford เอามาตัวหนึ่ง Wildtrak
ครับ
มีแบบยังครับตัวนั้น
อ๋อไม่ไม่ไม่มีครับยินดีครับแต่ทำให้ครับ
<laughs> นะครับท่านผู้ชมครับถ้าถ้าเราเข้าไปโดยที่บอกว่าน้องมีแบบหรือยังน้องก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมขอยืมรถหน่อยครับพี่เพราะฉะนั้นเราก็จะเสียตังค์น้อยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรูปแบบของอีกงานหนึ่งอีก
เดี๋ยวสร้างให้ครับ ครับ
product หนึ่งของคนไทยมีอะไรอีกนิดนึงพี่ถามนิดนึง ถ้า ถ้าวันนี้โอ้พัฒนาตรงนี้เสร็จตัวต่อไปที่คุณจะทำออกมาขายคืออะไรบอกไปเลย
ครับก็เริ่มเริ่มจากตอนนี้แล้วคือก้าน
อืม ก้าน
ครับ
นี่ก้านอะไรเนี่ยก้านปัดน้ำฝนป่ะ
ก้าน ไม่ใช่ครับพี่เป็นก้านสูบครับ
ก้านสูบให้คุณทำก้านขายเลย
ครับ ครับ
คุณทำก้านได้คุณต้องมั่นใจนะว่าฝีมือคุณแบบสุดยอดนะ
ก็ผมคิดว่าผมก็ไม่เป็นรองใครนะ
โอ้โหอย่างนี้ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งคนนะครับเข้ามารายการเราชอบท้าทายเพราะฉะนั้นคุณต้องท้าทายบอกเบอร์โทรศัพท์กับท่านผู้ชมเลยใต้นี้เบอร์อะไรครับ
ครับผม ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกสามสอง
หกสามสอง
ห้าสามสามสามครับ
นี่คือโทรมาเจอคุณเลย
ครับ
นะครับเห็นได้ข่าวว่าทีมบางทีมแถวนครปฐมอย่างเจ้าไผ่เนี่ยทั้งทีมเลยกับคุณ
ครับ
โอ้โห
ก็คือหนึ่งในนั้นครับแล้วก็เป็นพวกหมูหยองก็คือหนึ่งในนั้น
หมูหยองเจ้าหยองด้วย
ครับนันพระรามห้าเป็นเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆที่กำลัง
โอ้ โอ้ จริงๆน้องผมนี่สงสัยเป็นสาวกคุณหมดเลยนะเนี่ย
ขึ้นมา ผมไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถวีโก้ที่ผมบอกว่า เน่านักเน่าหนาสภาพโอ้จะทำได้เจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวตามมาไปดูนะครับว่าเขามีฝีมือแค่ไหนกับรายการ Speed Race Truck ครับเดี๋ยวไปนะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับตะกี้เมื่อสักครู่เราคุยคุณโอไว้ข้างบนว่าโอเขาบอกจะทำห้องเครื่องผมให้แจ่มๆแน่นอนรถคันนี้ ตอนนี้ ต้องกลับไปอยู่กับบีมสรัญยูแล้วเพราะว่าจะเป็นรถประจำตัวบีมสรัญยูแต่ก่อนที่เราจะมานั่งคุยกันให้ดูสภาพก่อนไหวไหมเนี่ยโอ
ไหวครับ
ดูยัง เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูก่อนอ่าพี่เปิดให้ดูก่อน
ลองดู
สภาพนี้นะ
ครับ
ไหวแน่นะ
ครับไม่มีปัญหา
แล้วออกมาเป็นไง
เทพเลยครับ
พูดจริงป่ะ
จริงครับ
ท่านผู้ชมครับ ดูหน้าคนนี้ไว้เพราะคนนี้บอกว่ารถออกมาจะต้องเป็นเทพเดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันว่าไอ้ของตกแต่งพวกนี้นอกจากเมื่อสักครู่ที่เขาเอาของรุ่นใหม่ product ใหม่มาให้เราดูเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็อย่างที่บอกนะครับตอนจบมันจะเป็นยังไงนะครับกับสินค้าตกแต่งงาน anodize งานอลูมิเนียม
ครับ
งาน ซี เอ็น ซี
ครับ
ของคุณโอนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อว่าตอนจบเป็นยังไง